เบิ่งท่าทางลักษณะการผ่าบักมี่นี่ ผ่าขนุนนี่ มันบ่เป็นในการปาดขนุน
เกิดมาแม่พรก็บ่ได้ปาดจักเทื่อ บัดลูกสาวมันปาดขายพุ้นเด้อค่ะ มันปาดเฮ็ดข้าวเหนียวมูนขนุนพุ้นเด้อลูกสาวน่ะ มันเรียนเป็นเบิด บัดแม่นี่ปาดกินซื่อๆ ก็เทิงยาก
ลูกสาวมันเก่งคือพ่อเฮ้ย คันคือแม่นี่จักสิแนวใดล่ะ
ย่องมาแต่เจ้าของเลยเนาะ โอ้ย <coughs> แฟนควายมันขี้ มันก็เงื้องหางเอาเองเนาะ บ่เคยปาดจักเทื่อเด้อจ้า
ป๊าดโธ่ จะมาเฮ็ดพอปานคั่วหมูเนาะ ตาย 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 ตาย
ฉันบ่เคยปาดจักเทื่อค่ะ
เอาเฮ็ดลงไปโลด แนวใดก็ดี
นี่แหละเพิ่นว่านะ 10 ช่างบ่ท่อเขย 10 ลูกเขยก็บ่ท่อพ่อเฒ่า มันแม่นความเพิ่นนั่นล่ะ คนบ่เป็นก็บ่เป็น
มันเบิดแหละ ปาดอยู่ไสก็บ่ปาด ปาดอยู่ประตูเข้าบ้าน
เขาบ่ปาดมาให้กินปีนี้ก็เลยจำยอมปาดเอาเอง ผ่าเอาเองขนุนก็ได้ คู่ปีเขาสิผ่ามาให้กิน มาละแกะบัวซื่อๆ จ้ะ ปีนี้เขายกมาให้เป็นหน่วยเลย ปีนี้สงสัยมันบ่แซ่บบ่
มันหลาย ปีนี้มันบอกว่ามันหลาย
บ่
เอ้า ขนุนต้นนี้ รากมันสิลอยอยู่ในหน้าดิน ในรากฝอยมัน พ่อเวียงก็สิไปขุดเอาแต่รากฝอยรากลอยมันน่ะ ไปทาบกิ่ง คิดแล้วขนุนต้นนี้นี่ พ่อเวียงกินเอาแต่ราก จนฮอดลูก จนฮอดบัวมัน
มันหลายเขาเลยบ่ผ่าให้กิน เขามาผ่ากินเอง
ที่เห็นในคลิปแต่ละคลิปที่พ่อเวียงอันว่าเอารากขนุนไปทาบ คือขนุนต้นนี้แหละครับ รากมันสิลอยอยู่แถวหลังๆ ดินเนี่ย โอ้ แต่บางต้นเนี่ยไปขุดหาโลดเด้อ รากลอยเนี่ยบ่ค่อยมีอยู่หลังดิน กินเบิ่งอีดูแม่พร อยากเบิ่งนี่นะ ตอนเอาใส่ปากนี่นะ เดี๋ยวนี้นะ
กินก็แซ่บอยู่จ้า
แม่พรคู่มื้อคือหน้าเหี่ยวแท้ แหงนหน้ามาใส่กล้องมาคักก่อนนะ
รู้จักคนเฒ่าบ่ คน 70 สิ 70 เลยเด้อจ้า 68 เลยเด้อจ้า เฒ่า รู้สึกว่าเฒ่าหลายปีนี้ หน้ากะดำ บ่ได้เฮ็ดงานหยังหักเฒ่า หน้ากะดำ งามกะบ่งามจ้า อันนี้แหละเนาะ เพิ่นว่าเฒ่าแล้วนะ บ่ได้บำรุงผิว
มากินนำเบิ่งแหน่
เอา กินกะบ่แซ่บปานใดรอบนี้ มันคือจางวะ ปาดให้มันหมดซื่อๆ อันนี้มันบ่มีบัวงาม